อะลัยกุม วันนี้เราจะมาแกะของที่ยายส่งมานะคะ
กรีดอย่าลึก มีอะไรบ้างคะ
มีขนม
ขนม
มีกระเทียม มีแว่น
แว่นยัง
มีแว่น มีขนม มีบ๊วยมะขาม
แล้วก็
ก็มีกะปิ
มีกะปิแล้วก็
มะขาม ถุง หมดแล้วค่ะ